นะคะ เลยเขื่อนห้วยยางมาจักหน่อยนะคะเฮาก็สิมาเห็นศาลาบ่แม่นศาลาศาลาโบราณนะคะ หลังนี้ เป็นศาลาเก่าแก่ คือว่า ข่อยย่านเขาเจ้ามาขยายถนนมาเฮ็ดถนนนะคะ อันนี้348นะคะเนี่ย348ไปจักหน่อยก็สิขึ้นเขาไอ้ช่องตะโกแล้วนะคะ เนี่ยศาลาหลังเนี่ย เพราะว่าอีกจักหน่อยน่ะ ก็สิบ่ได้พบพ้อกันแล้วนะคะนี่อีกจักหน่อยก็มีการเฮ็ดถนนเฮ็ด ขยายอะนะข่อยก็เลยฟ้าวมาถ่ายให้ ได้รับชมกันนะคะ คุณเขา สิขึ้นไปโนนดินแดงนะคะข่อยต้องผ่านเขาลูกนั้นเนี่ยพุ่นน่ะเขาก็งามงามนะคะ เนี่ยศาลา พามารับชมศาลาโบราณศาลา โอ้ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เดี๋ยวมื้อหลังข่อยสิพาทีมงานมาตัดออกนะคะ ตัดต้นบักขามต้นหยังออก ขากลับเด้อค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ข่อยไปโนนดินแดงก่อน เดี๋ยวขากลับจากโนนดินแดงเดี๋ยวข่อยสิเตรียมมีด มาถางให้นะคะเนี่ยถางให้เนี่ย สามารถเป็นที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะเนี่ย ดูเบิ่งวิวเบิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ย ข่อยนึกว่าแต่เพิ่นลื้อไปแล้วนะคะนี่มันยังหลงเหลืออยู่เด้อค่ะ เบิ่งเสากลมมันเป็นศาลาแบบ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็สิเห็นศาลาหลังนี้มาตั้งแต่เก่าแต่แก่นะคะนี่ แต่ข่อยเบิ่งบ่ออกเด้อว่าเสาไม้อิหยัง เนี่ยเสากลม แต่อันนี้ไม้ดู่เนี่ย อันนี้เบิ่งออกอยู่ว่าไม้ดู่เนี่ยล่างสุดคือไม้ดู่ เนี่ยตัวเนี่ยคือไม้ดู่นะคะเนี่ยแต่เสาเนี่ย เสาถ้าเบิ่งตามสายตาแล้วก็ไม้ตะเคียนนะคะ ไม้ตะเคียนหินนะเนี่ย ถ้าเบิ่งตามสายตาคือผิดถูกอะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งตามสายตาเราไม้ตะเคียนแล้วก็ เบิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งก็อยาก ให้ได้รับชมกันนะคะคืออย่างที่มันโบราณน่ะ คือมันเป็นของที่เราต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ เบิ่ง ในการไอ้น่ะ จั่วเพิ่นน่ะเบิ่งว่า เนี่ย เป็นศาลาสี่เหลี่ยมนะคะศาลาสี่เหลี่ยมแล้วเสากลม คือประวัติศาสตร์ข่อยบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ดแต่ว่า ข่อยผ่านมายามใดข่อยก็สิเห็นตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะคะ ขี่รถ ผ่านไอ้ช่องตะโก ผ่านช่องตะโกสิมาโรงเกลือสิไปกรุงเทพ สิไปวัฒนาสิไปสระแก้วสิไปปราจีนบุรีข่อยต้องผ่านเส้นนี้ตลอดนะคะเนี่ย เบิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมัน เพิ่นยังหลงเหลือให้เฮาได้รับชมกันนะคะ แต่ว่านานกว่านี้เนี่ยข่อยย่านแบบเพิ่นเนี่ยเอียงแล้วนะคะนี่ โอ้ยข่อยอยากมาบูรณะให้เด้เนี่ย นะคะ เนี่ยศาลาเนี่ยศาลาโบราณ ไปอีกจักหน่อยเลี้ยวขวาก็จะเป็นเขื่อนห้วยยางนะคะ เนี่ยเพิ่นยังหลงเหลืออยู่เด้อค่ะเนี่ย ข่อย เป็นศาลาที่ข่อยพ้อมาตั้งแต่เด็กน้อยตั้งแต่ ยังหลงเหลืออยู่โอ้ยข่อยดีใจหลาย นะคะ สิเป็นทรงนี้แต่ว่า ในประวัติศาสตร์ข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้างตอนใดฮู้แต่ว่า มันเก่าแก่ป้ายตรงนั้นก็ บ่ฮู้มันคำอ่านมันหายไปแล้ว <laughs> นะคะนำมาให้ได้รับชมกันเด้อค่ะ